วันนี้เราจะมาสาธิตเครื่องสับไม้เนื้อแข็งไม้เนื้ออ่อนถึง 5 นิ้ว สับให้ดูกันเลยค่ะว่าจะสับได้ดีแค่ไหนนะคะ วันนี้นะ เราเอาไม้ไผ่เหนียวเหนียวที่เก็บไว้นานๆมาสับให้ดูเลยว่า จะสับได้ดีแค่ไหน จะสับได้ไหมนะคะถ้าเป็นไม้สดนะ ถ้าเป็นไม้สดนะ มันจะดูดเข้าไปเลย ไม่ได้ดังขนาดนั้นนะคะ สตาร์ทติดง่ายมากๆค่ะ นี่นะคะมาดูกันใกล้ๆค่ะว่าไม้เหนียวแค่ไหนเราสับได้ดีแค่ไหนนะคะ นี่เลยเราสับได้ดีขนาดนั้นเลยค่ะ ข้อดีของตัวนี้สับไม้เนื้อแข็งได้ดีสุดๆได้ดีสุดๆแค่นี้ก็เคลื่อนย้ายสะดวกแล้ว นะเรามีตัวพ่วง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเรามีตัวพ่วงไปกับรถนะคะสามารถพ่วงไปกับรถไปที่ไหนก็ได้สะดวกสบายอยากเอาไปไว้ที่ไกลๆเอาไว้ที่สวนอยากเคลื่อนย้ายพ่วงไปได้เลยนะคะพ่วงไปได้เลยค่ะอันดับ2ทางเข้าใหญ่มากนะคะทางเข้าใหญ่มาก ความปลอดภัยสูงสุดเพราะอะไรสูง ตัวนี้ค่ะจะมีทางเข้าสูงทางออกก็ตัวนี้จะออกได้ค่อนข้างสะดวกไม่ว่าเราจะสับไม้สับวัชพืชต่างๆออกได้สะดวกสบายและตัวนี้นะคะปรับขึ้นลงได้ช่างลองสาธิตให้หน่อยสาธิตว่าปรับขึ้นลงอย่างไร ปรับขึ้นลงได้สะดวกสบายและที่สำคัญนะรุ่นก่อนๆนะเวลาเราจะเปิดปิดด้านข้างหน้าและข้างหลังเราจะต้องเปิดน็อตทั้ง4ตัวค่อนข้างยุ่งยากมากเดี๋ยวนี้เราทำเพื่อความสะดวกสบายให้กับลูกค้าเราทำเป็นบานพับทั้งข้างหน้าและข้างหลังช่างมาเปิดให้ดูเลยว่าข้างหน้าข้างหลังเราเป็นบานพับเปิดได้ง่ายแค่ไหนเราขยับไปใกล้ๆให้ลูกค้าดีไหม เป็นบานพับแบบนี้เลยนะคะ เป็นบานพับแบบนี้เลยนะคะ เป็นบานพับแบบนี้เลยค่ะสะดวกสบายมากเปิดปิดได้ง่ายมากอยากจะทำความสะอาดตอนไหนเปิดได้สะดวกสบายนะคะเราปิดก็ปิดได้ง่าย และที่สำคัญมอเตอร์มาตรฐานยุโรปตัวเครื่องมาตรฐานยุโรปนะคะ7แรงม้าเต็มรับประกันเครื่องยนต์1ปีโครงสร้าง2ปี ล้อหนาล้อลมแข็งแรงล้อใหญ่นะคะและที่สำคัญเรามีตัวเก็บอุปกรณ์เครื่องมือด้วยมีตัวเก็บอุปกรณ์เครื่องมือด้วย นะคะเคลื่อนย้ายสะดวกข้อดีจุดเด่นตรงไหนอีกแกนหลักแกนกลางด้านในแกนหลักแกนกลางด้านในหนานะใหญ่เหมาะกับการสับไม้เนื้อแข็งเลยเฉพาะเลยนะคะสงสัยต้องการปรึกษาติดต่อทางข้อความได้ตลอดเวลามีพนักงานดูแลตลอดอายุการใช้งานไม่ต้องกังวลใจนะคะ คือติดต่อเข้ามาได้ตลอดพิมพ์ข้อความไว้จะมีพนักงานไล่ตอบตลอดเรารับประกันตัวเครื่อง2ปีโครงสร้าง 2ปีมอเตอร์หรือเครื่องยนต์1ปีนะคะคือติดต่อได้ถึงแม้เราจะอยู่ไกลกันก็ไม่ต้องกังวลใจนะเราเดี๋ยวนี้เรามีขนส่งวันเดียว2วันก็ถึงแล้วไม่ต้องกังวลเลยตัวเครื่องพวกนี้นะคะค่อนข้างที่จะดูแลง่ายบำรุงรักษาง่ายเราคุยกันทางวิดีโอคอลโทรศัพท์ได้ตลอดเวลานะคะ เครื่องสับไม้5นิ้วรุ่นของ iTech Machine สีเหลืองดำรุ่นนี้แบบดุดันแบบดุดันนะคะปกติ 4-5 หมื่นเราไม่ขายค่ะเราไม่ขายนะคะเราขายเพียง แอดมินเราขายเท่าไหร่คะ แอดมินเราขายเท่าไหร่คะ 27,900 บาทเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญที่สำคัญที่สำคัญ ทุกท่านจะได้ของแถมมูลค่ากว่า 7,900 บาทค่ะ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างมาดูกันเลย ใบมีดตัด2ใบคมมูลค่ากว่า 2,900 บาทเราแถมให้เลยค่ะ ประแจตัวที และมีประแจ2ด้าน ใส่น้ำมันเครื่องใส่น้ำมันเครื่องแถมให้อีกด้วย และมาดูกล่องด้านในกันเลยค่ะและมาดูกล่องด้านในกันเลยค่ะว่าเรามีแถมอะไรกันบ้างมาดูของด้านในกันเลย เหล็กหนามากเห็นเหล็กเสียงตันๆอย่างนี้เพราะว่าด้านในของแถมเยอะมากมาเปิดดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรว่ามีอะไรเปิดดูทีละชิ้นเปิดดูทีละชิ้นกันเลย ไขควง 2 ประแจเป็นชุดนะคะ ประแจเป็นชุดนะคะ 8 ตัว คีมถากแหวนค่ะ คีมถากแหวนค่ะ ถุงมือ PU เหล็กนำศูนย์อย่างดีเกรดพรีเมียมนะคะ คีม 8 นิ้ว ค้อน 1,000 กรัม ให้อย่างดีทุกอย่างเกรดพรีเมียมทุกอย่างเกรดพรีเมียมเราให้ของดีกับลูกค้าทุกอย่างนะคะแล้วก็เหล็กกล่องเหล็กอย่างหนาแบบนี้ กล่องเหล็กอย่างหนาแบบนี้ เห็นแบบนี้แล้วคุ้มค่าไหมคะเห็นแบบนี้แล้วคุ้มค่าไหมคะแอดมิน ราคานี้กับของแถมทั้งชุดแบบนี้เพียง 27,900 บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเครื่องสับไม้นะคะมีทั้งมอเตอร์แล้วก็เครื่องยนต์สนใจรุ่นไหนถามเจนได้นะคะสำหรับวันนี้เจนก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ติดต่อทางไหนได้บ้าง สอบถามปรึกษาข้อความมาได้เลยมีพนักงานมีแอดมินคอยให้คำปรึกษาตลอดเรื่องรับประกันไม่ต้องกังวลนะคะทางเรารับประกันดูแลตลอดอายุการใช้งานรับประกันมอเตอร์เครื่องยนต์1ปีโครงสร้าง2ปีซ่อมแซมฟรีตลอด2ปีนะคะมีพนักงานน่ารักน่ารักดูแลตลอดนะคะ ทางช่างของเราก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญดูแลนะคะเป็นทางช่างผู้เชี่ยวชาญประกอบทุกเครื่อง QC ตรวจสอบก่อนจัดส่งทุกเครื่องนะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลยทางเราดูแลทุกเครื่องอย่างดีก่อนจัดส่งทุกเครื่องแพ็คอย่างดีก่อนส่ง นะคะเป็นขนส่งจัดส่งก็จริงแต่ทางเราแพ็คอย่างดีเปิดเครื่องดูได้ว่าตรงปกไหมก่อนชำระเงินเมื่อตรงปกถ้าตรงปกและชำระเงินไปแล้วมีปัญหาภายหลังติดต่อพนักงานมาได้ทางเราดูแลตลอดอายุการใช้งาน รับเคลม 100% มีปัญหาภายใน 7 วันเปลี่ยนเครื่องให้ทันที ทางวันนี้ทางเจนก็จะลงไลฟ์แล้วไม่ต้องกังวลใจถ้าสั่งเลือก iTech Machine ไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้เจนก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะขอบคุณทุกท่านที่มาชมไลฟ์วันนี้บ้างสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะบ๊ายบายค่ะ